ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับ กับทีเด็ดจาน JNBA ทุกวันกับอยู่กับผมเช่นเคย 16 เมษายน 2023 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ในรอบเพลย์ออฟครับ เป็นคู่ในสายตะวันออกครับ เป็นการพบกันระหว่างฟิลาเดลเฟีย 76er ทีมอันดับ 3 เปิดบ้านเวลส์ฟาโกเซ็นเตอร์ ตอนเที่ยงคืนคืนวันเสาร์ครับ ต้อนรับการมาเยือนของบรุกลินเนสทีมอันดับ 6 ครับ โดยโค้ชของฟิลาเดลเฟีย 76er คือด็อกริเวอร์สและโค้ชของบรุกลินเนสคือชาร์กวอนครับ เอาละฮะก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ไปดูผลงานเกมล่าสุดของฟิลาเดลเฟีย 76er ครับ ก็เป็นการดวลกับบรุกลินเนสครับที่บ้านของบรุกลินเนสครับ แล้วก็ฟิลาเดลเฟียครับบุกไปชนะได้ 134-105 ครับ แต่เกมนั้นก็ไม่ได้มีความสละสำคัญอะไรมากมายครับสำรองลงกันทั้งคู่ครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดวันนั้นเป็นทางด้านเช็คมิลตันครับ 20 แต้ม 3 รีบาวด์ 8 แอสซิสต์ครับ เสริมด้วยพอลรีดครับ ก็เป็นเซนเตอร์สำรองครับ 17 แต้ม 10 รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลครับ และยังได้มอนเทรสฮาเรลส์ครับ กดไป 15 แต้ม 6 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์ครับ สุดท้ายฟิลาเดลเฟียชนะขาดครับ ผู้แพ้วันนั้นคือบรุกลินเนตครับ แคมโทมัสทำแต้มสูงสุด 46 แต้ม 2 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์ครับ ซึ่งปกติจะเล่นเป็นตัวสำรองครับ แพตตี้มิลครับช่วยกดอีก 12 แต้ม 2 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์ครับ และนักบาสเกตบอลชาวญี่ปุ่นครับยูตะวาตานาเบะ กดไปอีก 9 แต้ม 7 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์ครับ แต่อย่างที่ผมได้บอกไปครับ เกมในวันนั้นครับ เป็นเกมปิดท้ายฤดูกาลไม่ได้มีความสระสำคัญอะไรเลยครับ รายชื่อส่งมาแล้วครับโรโทไวนะฮะ เจ้าบ้านครับมาชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ 5 ผู้เล่นที่ดีสุดนำโดยเจ้าเคราเจมส์ฮาร์เดน point guard เจ้าหนูไทริสแม็กซี่ในตำแหน่ง shooting guard โทเบียสแฮร์ริสครับช่วยทั้งรุกและรับในตำแหน่ง small forward และ PJ ทักเกอร์ครับยืนในตำแหน่ง power forward ครับช่วยเกมรับเป็นหลักนะฮะ และแน่นอนครับเซนเตอร์มหาเทพอย่างโจเอลเอมบิดครับ วันนี้คอยยิงใต้แป้นนะฮะและคอยรีบาวด์เป็นกระบุงเหมือนเดิมครับ และนี่ก็เป็น 5 ผู้เล่นที่ดีสุดของฟิลาเดลเฟียในฤดูกาลนี้ก็ว่าได้ จะได้ดวลกับบรุกลินเนสครับทีมที่ตอนนี้ไม่เหลือสตาร์ดังในทีมแล้วนะฮะนำโดยมิเกลบิดเจสครับในตำแหน่ง shooting guard ครับสเปนเซอร์ดินวิดดี้คู่หูใหม่ครับในตำแหน่ง point guard คาเมรอนจอห์นสันมือชู3คะแนนครับยืนเล่นในตำแหน่ง small forward ส่วนโดเรียงเฟนนี่สมิธครับช่วยตำแหน่งเกมรับเป็นหลักครับในตำแหน่ง power forward ครับและช่วยรีบาวด์กับทางด้านนิโคลัสแคลกตันครับหรือนิกส์แคลกตันในตำแหน่งเซนเตอร์ครับซึ่งดาวรุ่งคนนี้เล่นดีในฤดูกาลนี้ครับ ไปที่รายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บกันบ้างครับ ก็ได้พักมาหลายเกมครับทั้ง 2 ทีมนะฮะก็มีรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บแค่คนเดียวเท่านั้นครับเป็นตัวสำรองฝั่งฟิลาเดลเฟียครับคือจอสเนียงครับสถานะขึ้น Day to Day ครับเจ็บเข่าแต่คิดว่าน่าจะลงสนามได้ครับส่วนบรุกลินเนสไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บเลย เอาละฮะและนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงที่จะลงกันมาดวลในควอเตอร์แรกในวันนี้ครับฟิลาเดลเฟียครับทีมอันดับ 3 ของฤดูกาลนี้นะฮะในสายตะวันออกด้วยสถิติชนะ 54 แพ้ 28 ส่วนบรุกลินเนสครับสถิติชนะ 45 แพ้ไป 37 เกมครับ สิ่งที่น่าสนใจในวันนี้ครับเกมสำคัญอย่างในรอบเพลย์ออฟครับบรุกลินเนสไม่มีสตาร์ดังในทีมนะฮะระดับท็อปของ NBA แม้แต่คนเดียวครับ เพราะฉะนั้นเกมในวันนี้นะต้องเจอแรงกดดันนะฮะอย่างยิ่งแน่นอนครับเนื่องจากต้องบุกมาเยือนเวลส์ฟาโกเซ็นเตอร์ของฟิลาเดลเฟียครับซึ่งปกติก็เล่นดีอยู่แล้วครับสำหรับฟิลาเดลเฟียในฤดูกาลนี้ครับ matchup วันนี้ครับโจเอล เอมบิด 33.1 แต้มต่อเกมดวลกับมิเกลบิดเจสครับ 20.1 แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal ฟิลาเดลเฟียก็ดูดีกว่าครับโจเอล เอมบิดทำได้ถึง 55%ครับ ส่วนมิเกลบิดเจสเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 47%ครับ เพื่อนๆรอบกายของโจเอล เอมบิดก็ไม่ธรรมดาครับมีทั้งเจ้าเครานะฮะและเจ้าหนูไทริสแม็กซี่อีกครับ และก็ยังมีตัวเด็ดๆอย่างโทเบียสแฮร์ริสอีกนะฮะวันนี้ครับไม่แปลกใจทุกสำนักมองว่าเจ้าบ้านฟิลาเดลเฟียเป็นต่อทางด้านบรุกลินเนสค่อนข้างเยอะครับเป็นต่ออยู่หลายขุมประมาณ 8 แต้มครับ ซึ่งผมก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับเกมแรกเป็นเกมสำคัญครับเกม 1 ฟิลาเดลเฟียต้องเก็บชัยให้ได้ครับเพื่อเรียกความมั่นใจและโมเมนตัมครับวันนี้ฟิลาเดลเฟียจะชนะบรุกลินเนสเกิน 8 แต้ม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ